สอง อรหัตตสูตร ว่าด้วยอรหัตตผล เจ็ดสิบหก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยังละธรรมหกประการไม่ได้ ก็ไม่อาจทำให้แจ้งอรหัตตผลได้ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง มานะ ความถือตัว สอง โอมานะ ความถือตัวว่าด้อยกว่าเขา สาม อติมานะ ความดูหมิ่นเขา สี่ อธิมานะ ความเข้าใจผิด ห้า ถัมภะ ความหัวดื้อ หก อตินิปาตะ ความดูหมิ่นตนเองว่าเป็นคนเลว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยังละธรรมหกประการนี้แลไม่ได้ ก็ไม่อาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกประการได้แล้ว จึงอาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง มานะ สอง โอมานะ สาม อติมานะ สี่ อธิมานะ ห้า ถัมภะ หก อตินิปานตะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกประการนี้แลได้แล้ว จึงอาจทำให้แจ้งอรหัตผลได้ อรหัตตสูตรที่สอง จบ